พังเหรอ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก อะไรกันคะเนี่ย เฮ้ยฉันเป็นเจ้าแม่ต้องมีสมาธิ แต่เมื่อกี้มันอะไรเนี่ย
จับตัวได้สักทีนะ
พี่ทาม ปล่อยฉันเถอะนะฉันขอร้องค่ะ
ถ้าพี่ปล่อยน้องแอนสุดๆของพี่ไป แล้วใครจะทำกับข้าวให้พี่กินล่ะจ๊ะ
พี่ทามฉันว่าแล้วจ้ะฉันขอร้องนะปล่อยฉันไปเถอะฉันอยากกลับบ้านแล้วนะ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ผู้หญิงคนนี้ถูกลักพาตัว
โอ้ย งั้นไปกลับบ้านกัน
โอ๊ยพี่ทามโอ๊ยพี่ทามโอ๊ยพี่ทาม
เฮ้ย
ปล่อยไปเถอะนะอยากกลับบ้านนะ
มานั่งนี่ก่อนนะ นี่จ้ะน้ำ แมวนะ นี่พี่อุตส่าห์เตรียมน้ำให้น้องแอนเลยนะ กล้าทำกับพี่แบบนี้เหรอฮะ
ปล่อยเถอะนะฉันอยากกลับบ้านนะ
ไอ้ผู้ชายนี่มันเลวจริง แบบนี้ต้องเจอข้าสั่งสอน
นี่แกกล้าผลักหัวฉันเหรอฮะ
เปล่านะคะแอนไม่ได้ผลักนะ พี่จับแอนแน่นขนาดนี้จะผลักพี่ได้ไงอะ
ถ้าแกไม่ทำแล้วใครเป็นคนทำ ไปกลับบ้านกัน เฮ้ย นี่แกกล้าขัดขาฉันเหรอฮะตบสักทีดีไหมฮะ
เปล่านะแอนไม่ได้ขัดขาพี่นะ แอนเดินมาข้างหลังจะขัดขาพี่ได้ยังไงคะ
ถ้าแกไม่ทำแล้วใครเป็นคนทำผีเหรอฮะฮะไหนอะฮะ ไหนอะ ฮะ
นี่เจ้ากล้าว่าข้าเป็นผีเหรอทั้งๆที่ข้าสวยขนาดนี้เนี่ยนะ ข้อหาว่าข้าไม่สวย ข้ากำลังจะมาช่วยเจ้า ไอ้ชั่วนี่ มันต้องเจอท่าในตำนานของข้า คงไม่รู้ซะแล้วว่าเล่นกับใคร ชั่ว เจ้ารีบกลับไปเถอะ ต่อไปเจ้าก็ระวังตัวให้มากๆ มีสติ แล้วก็อย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆอ่ะ
จ้าเจ้าแม่ ขอบคุณเจ้าแม่มากเลยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า
รีบกลับไปเถอะ สนุกซะแล้วสิ